ก็เขียนยันว่าว่าจะได้ยันอันนี้ยันเป็นยันหลวงพ่อมหารวยกล้องอาจจะอยู่ไกลนิดนึงเดี๋ยวพระอาจารย์จะชมอันนี้เป็นยันหลวงพ่อมหารวยเป็นยันที่ พระอาจารย์เขียนขึ้นเอง ซึ่งพระอาจารย์ก็เป็นการเขียนแบบปาณีต หรือว่าเก็บรายละเอียด บางอันพระอาจารย์ก็จะใช้เวลาในการเขียน เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็แล้วแต่ พระอาจารย์ก็จะเขียนด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังนี่คือเพิ่ม อันนี้คือความเชื่อนะโยมนะก็คือไปทิศไหนก็ขอให้เจอเจอคนดีๆไปทิศไหนก็ขอให้เจอแต่คนรวยๆจะได้อุปถัมภ์อุปถากช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระอาจารย์ก็เลยต้องตั้งจิตอธิษฐานเขียนยันให้โยมทีนี้โยมนี่มาจากไหนนี่ นครสวรรค์ อืมก็เลยอยากจะได้ยันเนาะ เพื่อที่จะไป ค้าขาย อ่าแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเนาะเปิดดวงชะตาเศรษฐีเนาะเออแล้วก็จะได้ปังปังถ้าปังแล้วอย่าลืมกันเด้ เออนี่อันนี้ก็เป็นยันที่ พระอาจารย์ตั้งใจเขียนให้ เพราะเขียนพระอาจารย์ก็จะเขียนว่าทิศนี้ก็รวยทิศนี้ก็รวยแล้วก็ทิศนี้ก็รวยคือไปทิศทั้งสี่น่ะเจอแต่คนดีๆเจอแต่คนที่มีศีลธรรมแล้วเจอแต่คนที่จริงใจ เพราะว่าความจริงใจความดีนะที่จะยั่งยืน คำว่ารวยเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจมันรวยนี่เกิดจากอะไรรวยนี่เกิดจากคำว่าพอถ้าเรารู้จักคำว่าพอคือพอในสิ่งไหนพอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราได้ เราไม่ได้ไปแข่งใครเราก็รวยแล้ว แต่ถ้ารวยเงินรวยทองนี่เป็นหมื่นล้านพันล้านมันก็ไม่พอนะพอมีแล้วมันอยากจะมีอีกเหมือนโยมเนี่ยมีแล้วอยากมีอีกเนาะ โอ้เศรษฐีเมืองสวรรค์นะเนี่ยนครสวรรค์นะเนี่ย นี่อ้าววันนี้ก็เลยมอบยัน หลวงพ่อมหารวยให้กับเศรษฐีเมืองนครสวรรค์เอ๊ะปกตินี่เคยมีโชคบ้างไหม มีอะเท่าไหร่อะ เยอะไหม นิดหน่อย อืมเท่าไหร่อะปกติอะ
สิบเก้าล้าน
สิบเก้าล้าน ไอ้ยาสิบเก้าล้านสิบเก้าล้านยี่สิบล้านเคยมีไหม เคยมีไอ้ยา ไม่ธรรมดาสมพ่อเราจะได้เป็นเศรษฐีเอาเอานี้ไปแล้วขอให้ปังๆเด้ออ่าอ่าสาธุอ่าสาธุสาธุ โอ้โหจนขนลุกเลย โอ้โหวงกดเลย โอ้โหสาธุ โอ้โหตกใจหมดเลย สองเส้นโอ้โหสาธุอาสาธุดังๆพร้อมกันสา สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เนี่ยโยมเขาบอกว่า ร้อนก็สู้ความใจร้อนเราไม่ได้